คุณ ekkapob Pianpises ครับ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์ ekkapob Pianpises ผู้แทนราษฎรเชียงรายพรรคก้าวไกลครับ ก็ ยินดีมากที่ได้เจอกับสสสอีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อการเปิดสภาใหม่ๆเราก็ได้อภิปรายเรื่องนี้กันรอบหนึ่งในการรายงานประจำปีครั้งที่แล้วนะครับแล้วผมก็ตั้งตารอว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาพูดคุยกับสสสอีกรอบหนึ่งก็มาได้ทันเวลาพอดีนะครับในช่วงนี้ที่เรากำลังพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่ แต่สิ่งที่น่าเสียดายคือว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เราคุยกันเนี่ย ไม่ได้มีการพิจารณาในส่วนของสสสด้วยนะครับเพราะเป็นหน่วยงานเฉพาะอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะอภิปรายต่อไปเนี่ยผมต้องขอบอกว่า ผมต้องประกาศตัวก่อนนะครับว่าผมพูดในวันนี้ผมพูดในฐานะผู้แทนของประชาชน ผมพูดในฐานะคนคนหนึ่งที่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา มีคนที่ออกมาพูดในเชิงที่ไม่เห็นด้วยหรือในเชิงที่ ไม่ เป็นไปทางเดียวกับสสสเนี่ยก็ถูกคนที่ อยู่ในมีความเชื่อมโยงกับสสสเนี่ย ชี้นิ้วบอกว่าเขาเนี่ยรับประโยชน์จากธุรกิจใหญ่รับประโยชน์จากธุรกิจเหล้าเบียร์ ตอนนี้ผมก็เลยต้องขอบอกชัดๆเลยครับว่าผมพูดในฐานะผู้แทนของประชาชนและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆในรายงานฉบับนี้ของสสสนะครับเป็นรายงานที่ ผมอ่าน รายละเอียดแล้วก็ดูทุกหน้าเหมือนกับรายงานครั้งที่ผ่านมา เป็นรายงานที่ตอกย้ำครับว่าสสสเป็นองค์กรที่ มีความโปร่งใส น้อย การที่สสสอ้างว่านะครับมีการประเมิน ITA ที่ชื่อเรียกว่า Integrity and Transparency Assessment เนี่ย ได้คะแนน 88.36% นะ ถ้าเป็นเทียบเป็นเกรดคือเกรด A นะครับ แต่การประเมินนี้นะครับท่าน เป็นการประเมินที่หน่วยงานอย่างกองทัพบกเนี่ยได้ที่1นะครับ กองทัพบกได้ถึง 97.96% นะ เพราะฉะนั้นแล้วสสสที่ได้ 88.36% เนี่ยภูมิใจเหรอฮะ ผมคิดว่าเราลองไปดูว่าเรา จะอ้างเกณฑ์มาตรฐานนี้ มาดูความโปร่งใสขององค์กรได้หรือเปล่า ในรายงานเนี่ยยังพอมีข้อมูลให้เราเห็นนะครับว่ามีการประเมินในหน้า186กับ190เนี่ยที่แสดงให้เห็นว่าคะแนนของสสสเนี่ยลดลงครับในบางหัวข้อจากค่าเฉลี่ย3ปีที่ผ่านมา ข้อที่ลดลงคือ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วก็การป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนนะ ในรายงานเนี่ย การอธิบายว่าเหตุใดทำไมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียถึงมีคะแนนลดลงการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนถึงมีคะแนนลดลงเนี่ยไม่ได้มีการ ยอมรับปัญหานะครับแต่สสส.รายงานว่าไปโบยว่าน่าจะเป็นการสำรวจที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนวิธีการ แทนที่จะคิดวิธีการแก้ปัญหาและยอมรับข้อมูลว่านั่นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องกลับไปโบยว่าเป็นการสำรวจที่ไม่ถูกต้อง ผมว่าน่าจะต้องไปแก้ไขนะฮะแล้วลดลงเยอะด้วยในส่วนของการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนครับ จากรายงานในหน้าที่100ครับแสดงให้เห็นเหมือนที่ คุณณัฐวุฒิพรรคผมพูดไปก่อนหน้านี้คือว่า 46% ของเงินที่สสส.ให้ไปสนับสนุนไปเนี่ยไปที่มูลนิธิและองค์กร สาธารณประโยชน์ ผมถามครับว่า เงินที่ให้ไปเนี่ยมีการเปิดเผยไหมครับว่าให้ใครไปบ้าง ในเว็บไซต์สสส.หรือในแหล่งข้อมูลต่างๆเราไม่สามารถหาข้อมูลได้เลยว่า เงินที่ให้ไป 46% เนี่ยให้ไปที่ใครบ้าง ช่วยเปิดมาหน่อยได้ไหมครับรายงานในเว็บไซต์หน่อยได้ไหมครับว่าใคร มูลนิธิไหนรับผลประโยชน์จากสสส.ไปบ้าง เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมีคนเคยร้องเรียนผมมาเนี่ยเหมือนกับว่านะครับมีคนบางกลุ่ม อยู่มาตั้งแต่ร่างกฎหมายณตอนนี้ยังมีที่นั่งอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขอยู่ในส่วนกำกับดูแลแล้วยังมีส่วนในการรับงบประมาณจากสสส.อีกแบบนี้เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนไหมครับ 4,000 ล้านบาทไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับในปีแต่ละปีที่ได้ไปถ้าเอาไปให้คนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนจะเกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนจริงหรอครับ แบบนี้ต้องแก้ไขนะ หน้าที่ของสสส.เนี่ยคือต้องทำให้ประชาชนมีความรอบรู้ทางด้านสุขภาพนะหรือภาษาที่เราเรียกกันเรียกว่า health literacy นะ การที่ทำให้ประชาชนมีความรอบรู้ทางสุขภาพเนี่ยเราต้องให้ข้อมูลทางวิชาการที่ถูกต้องและรอบด้านและให้ประชาชนเลือกตัดสินใจครับ แต่มีคนบางกลุ่มที่มีความเชื่อมโยงกับสสส.กลับ เป็นคนกลุ่มเดียวครับที่กำ การให้ข้อมูลด้านเดียวกับประชาชน ถ้ามีใครให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งก็จะโดนชี้นิ้วว่าเป็นพวกรับผลประโยชน์เหมือนที่ผมบอกไว้ ผมมียกตัวอย่างครับจากกรณี ปัญหาที่ผ่านมาเรื่องของการโพสต์เหล้าเบียร์ลงโซเชียลมีเดียและโดนจับไปปรับโดยกระทรวงสาธารณสุข ตามมาตรา 72 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ผมเพิ่งเห็นครับในรายงานของสสสว่าสสสมีเอี่ยวด้วย จากรายงานในหน้า107เนี่ยสสสบอกเลยครับว่าการทำเพจรายงานร้องเรียน ตรงการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์การโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าบุหรี่ก็ตามเนี่ย เป็นผลงานของสสส ก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยและฝากผมมาพูดในสภาครับว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าคนที่เป็นเครือข่ายของสสนั่นแหละเป็นคนไปแจ้งในเพจนี้แล้วคนที่ อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขก็รับเรื่องไปแล้วก็ไปสอบสวนเพราะว่า เรื่องที่แจ้งมา 1,000 กว่าเรื่องมีการดำเนินการหมด 100% ครับ เราขยันกันมากกับเรื่องนี้ในการจับคนมาปรับ เรื่องนี้นำเข้าสู่กรรมาธิการสาธารณสุขและกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วเราพบข้อผิดปกติแล้วมีปัญหาบางอย่างที่เราเจอในทางด้านกระบวนการทางด้านกฎหมายซึ่งก็จะมีการดำเนินการต่อไปนะครับ สุดท้ายครับ ในรายงานนี้มีการกล่าวถึงและอ้างถึง บุหรี่ไฟฟ้าหลายครั้ง การกล่าวถึงและอ้างถึงเป็นการกล่าวขึ้นมาลอยๆโดยที่ไม่มีข้อมูลทางวิชาการรองรับไม่มีการ อ้างเอกสารอ้างอิงใดๆเลยครับ ถ้ามีใครติดตามเรื่องของ วิชาการทางด้านบุหรี่แน่นอนครับ ผมเป็นหมอคนหนึ่งแล้วผมก็ดูแลคนไข้ผมรู้ครับว่าพิษภัยของบุหรี่มีอันตรายต่อสุขภาพ แต่ ประเทศไทยยังมีคนอีก10 ล้านคนที่ยังสูบบุหรี่และเลิกสูบไม่ได้ ในปัจจุบันนี้มีข้อมูลทางวิชาการเรื่องของการลดผลกระทบที่เราเรียกว่า harm reduction มีผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้า ที่อาจจะใช้ลดผลกระทบของบุหรี่ที่ใช้วิธีการจุดแบบเผาไหม้ได้ มีข้อมูลทางวิชาการขึ้นมาเรื่อยๆทำไมสสสถึงไม่เป็นตัวกลางในการที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาบนโต๊ะแล้วมาคุยมาพิจารณากันแบบวิชาการกับวิชาการ ทำไมถึงปิดกั้นโอกาสของคนที่จะเอาข้อมูลอีกด้านหนึ่งมา พูดคุยกัน เราต้องทำเรื่องทุกเรื่องให้มันขึ้นมาบนดินสิครับ บุหรี่ไฟฟ้าเราเห็นกันเกลื่อนทั่วไปถ้าเราเดินตามท้องถนนเราไปตามสถานที่ต่างๆแม้กระทั่งในสภานี้ก็ตาม ทำไม เราไม่ทำให้มันขึ้นมาบนดินแล้วก็ควบคุมได้ล่ะครับแทนที่จะปล่อยไว้ให้เป็นธุรกิจสีดำอยู่ ท่านประธานครับ ข้อเสนอของผมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นข้อเสนอที่ เป็นไปด้วยความรักนะครับแล้วก็ความปรารถนาดีต่อสสส อยากให้สสสมีผลงานที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสมากขึ้น เพื่อให้สสสเนี่ยเป็นองค์กรที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ